สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูผลงานห้องใหม่ของทาง whyibuy นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ IDEO จุฬา3ย่านนะ วันนี้ มาเปิดห้องท้ายแบบ 2 bedroom นะครับ เป็น 2 ห้องนอนที่ขนาดกำลังดีนะ ขนาดน่าจะใหญ่พอประมาณนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน layout ถือว่าดีเลยนะครับ เข้ามาจากทางประตูนะครับ ส่วนแรกที่อยากให้เพื่อนๆดูก็คือส่วนโต๊ะทานข้าวนะครับ อย่างโต๊ะทานข้าวเนี่ยเราก็ทำเป็นโต๊ะนะครับที่ค่อนข้างยาวนะ อย่างโต๊ะเนี่ยยาวประมาณ1.50 เมตรนะ เพราะว่าโจทย์ก็คืออยากจะให้มันสามารถนั่งได้ 5 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ตัวโต๊ะกินข้าวเนี่ยก็จะวางชิดผนังไปนะเพื่อจะเปิดมุมตรงนี้นะครับแล้วเราจะเปิดทางเดินหลักของห้องนะครับ ผนังของโต๊ะกินข้าวเนี่ยเราก็จะติดเป็นกระจกเงาทองวิ่งไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งกระจกเงาทองเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ห้องที่มันเข้ามาแล้วมันดูบีบเนี่ยมันดูเปิดดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็แขวนพวกโคมไฟนะอย่างนี้ก็ทางลูกค้าเขาก็ช่วยเลือกโคมไฟมาก็เป็นทรงที่แบบเหมือน infinity เหมือนอะไรเงี้ยก็ความหมายดีด้วยแล้วก็ดูสวยนะครับ ไซส์ก็เข้ากันนะไซส์นี่ประมาณ 80 เซนก็เข้ากับโต๊ะกินข้าวพอดี พวกโต๊ะกินข้าวเก้าอี้ต่างๆนะนี่เราก็เลือกให้ลูกค้านะก็พยายามเลือกแบบที่มันวางเท้าแขนได้อะไรเงี้ยก็เป็นโจทย์ที่อยากจะให้มันนั่งสบายๆอยู่เป็น family กินข้าวกันได้เต็มที่นะครับถัดมานะครับจริงๆแล้วผนังเนี่ยมันเป็นเสาใช่ไหมพอมันเป็นเสาปุ๊บมันก็จะ นูนออกมาแล้วก็มีเว้าเข้าไปนะฮะซึ่งผมก็จะทำเป็นส่วนของชั้นโชว์ของไว้ให้นะครับซึ่งชั้นโชว์ของเนี่ยเราวางกระเป๋าวางอะไรสวยๆเนี่ยห้องมันก็จะดูมีมิตินะครับดูมี feeling ที่ดีขึ้นนะครับแล้วด้านใต้นะด้านใต้แทนที่เราจะเอาชั้นลงมาสุดใช่ไหมเราก็ทำเป็นช่องเก็บของด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็พวกชั้นเก็บของต่างๆนะผมก็จะมี ซ่อนไฟไว้ให้นะมันก็มีไฟเป็นหลืบข้างใต้ก็จะทำให้ดู glow ดูสว่างขึ้นนะครับ ถัดมานะครับโซนตรงนี้ก็จะเป็น living room เนอะ living room โซนตรงนี้ถือว่าพื้นที่ระยะดูทีวีคือดีเลยนะคือระยะดูทีวีนี่กว้างเลยผมว่าน่าจะมีแบบเกือบ 3 เมตรอะนะระยะดูทีวีแบบว่าเหลือๆนะครับโดย ตัวผนังทีวีเนี่ยเราก็จะใช้หินอ่อนพาเลซานโดนะครับคือห้องนี้มันจะมีความ modern Classic นะก็จะเลือกสีที่มันค่อนข้างสบายตานะครับอย่างพาเลซานโดตัวนี้เราก็เลือกที่มันสีอ่อนๆนะฮะแต่ถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นว่ามันมีเกล็ดทองกลิ้งๆหน่อยมันก็จะดูสวยนะครับแล้วก็ตัวแผงของพาลิซานโดเนี่ยเราก็จะยกลอยมาจากผนังนิดนึงแล้วเราก็ซ่อนไฟด้านข้างด้วยนะฮะมันก็จะทำให้ผนังที่มันดูแบนๆธรรมดาเนี่ยมันมีมิตินะครับเพราะว่ามันมีการยก step ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ปล่อยไฟซ้ายขวานะครับแล้วเราก็มีการเดินกุ้นสแตนเลสนะ วิ่งรอบตัวผนังหินอ่อน นะครับในส่วนของตู้ทีวีนะตู้ทีวีเราก็ทำลอยขึ้นมาจากพื้นนะ15 เซนตามมาตรฐานนะเพราะว่าพอลอยจากพื้นมันจะดูกว้างดูโปร่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นที่เปิดนะเปิดแล้วก็เป็น soft close นะครับพวกมุมต่างๆของตู้ทีวีนะเราก็ทำเป็นมุมโค้งทั้งหมดนะครับเพราะว่าตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นทางเดินเข้าห้องนอนใหญ่ใช่ไหมอย่างตู้ตรงนี้ผมก็ทำเป็นโค้งตู้นี้ผมก็ทำเป็นโค้งนะเพราะว่าเราพยายามทำตู้ให้มัน maximize size แหละจะได้เก็บของได้แต่ก็ไม่ลืมว่าจะทำ มุมโค้งนะจะได้รู้สึก friendly นะ ถัดมานะครับผนังนี้ผนังตรงด้านหลังโซฟาของผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นบัวลูกฟักนะฮะก็จะเป็นสไตล์แบบ modern classic นะเราก็จะทำลูกฟักที่มันอาจจะมี detail แบบยกกรอบเว้นกรอบยุบยกยุบยกเยอะหน่อยนะครับมันจะได้ดูมี detail ที่เยอะนะครับแล้วก็เวลาทำพวกผนัง modern classic เนี่ยจริงๆหลายๆคนก็ทำกันนะแต่ว่าผมว่าถ้าจะทำให้มันดูสมบูรณ์เนี่ยมันต้องมีการแขวนรูปนะมีโคมไฟมีอะไรนิดนึงมันจะได้ดูมีมิตินะครับเพราะว่าพอมีโคมไฟตรงเนี้ย มันส่องไฟลงมาเนี่ยไอ้พวกบัวลูกฟักที่เรายกเป็นกรอบเป็นอะไรไว้เนี่ยมันก็จะดูมีแสงเงา มีทรงอะไรผมว่ามันก็ดูสวยขึ้นนะครับโซฟานะโซฟานี่ก็ผ่านการคิดมาอย่างดีนะฮะโซฟาก็คือจริงๆแล้วเนี่ยห้องเนี้ยไอแนวดูทีวีน่ะจะเยอะใช่ไหมแต่ว่าระยะนั่ง2โซฟาเนี่ยมันได้แค่ประมาณ2เมตรนะเพราะว่ามันติดในส่วนของประตูมันทำโซฟาใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะครับดังนั้นทฤษฎีในการทำโซฟาก็คือทำให้มันกว้างเต็มพื้นที่นะครับโดยเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยเรามีการทำแขนแค่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เราไม่มีแขนนะครับเพราะว่าโซฟาเนี่ยมันมีแขนฝั่งเดียวถ้ามันมีแขนสองฝั่งเนี่ย พื้นที่นั่งมันก็น้อยลงนี่เราพยายาม save ให้มันมีพื้นที่นั่งเยอะที่สุดนะครับแล้วก็โซฟานะเราก็เลือกสีแบบสีออกเทาๆนิดนึงมันจะได้กระโดดออกมาจากผนังบัวลูกฟักสีขาว นะครับแล้วก็เวลาทำโซฟาทำอะไรก็หาพวก accent pillow มาใส่หน่อยมันก็จะดูสวย นะครับอีก detail หนึ่งนะที่จริงๆแล้วเนี่ยคอนโด IDEO เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นคอนโดที่แบบเป็นเกรด top สุดใช่ไหมมันเป็นเกรดกลางแต่ว่าเราสามารถจะใส่ detail การออกแบบที่ช่วยทำให้มันดูดีขึ้นอย่างอันนี้นะฮะบางรางม่านนะถ้าเพื่อนๆสังเกตบางรางม่านเนี่ยเราก็ทำเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็มีการซ่อนไฟ LED นะฮะคือมันเป็นม่านที่อยู่ใต้แอร์นะดังนั้นเราเลยต้องทำกล่องม่านขึ้นมาแล้วก็กล่องม่านนี่ก็มีไฟ glow ออกมามันจะได้ดูสว่าง นะครับดูมีมิติขึ้นด้วยนะ โอเคก็เป็นห้องที่ผมว่า living room มันดูใหญ่ดีนะ มันแบบทำอะไรได้หลายอย่างนี่คนนึงนั่งทำงานตรงนี้คนนึงดูทีวีตรงนี้มันกระจายกระจายคนไปได้ดี นะครับอีกส่วนหนึ่งประตูเข้าห้องมาใช่ไหมจริงๆแล้วโครงการเขามี built-in ตู้ให้นะครับก็จะเป็นตู้รองเท้านะซึ่งสเปคตู้รองเท้าเขาก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วมีชั้นเก็บของอะไรให้แต่ว่าโจทย์ก็คือ รองเท้าเยอะทีนี้เราก็ต้องมาทำที่เก็บของเพิ่มนะอย่างตรงนี้จริงๆมันเป็นโล่งๆนะครับมันตอนนี้เราก็สร้างตู้ขึ้นมาครอบตู้เย็นนะฮะซึ่งตู้ครอบตู้เย็นเนี่ยเราก็ทำช่องเก็บของด้านบน นะด้านบนอีกทีนึงเรามีช่องที่เป็นเหมือนหิ้งพระนะครับสามารถวางหิ้งพระไว้ได้นะครับแล้วก็ตรงตู้ด้านข้างของตู้เย็นอีกทีเนี่ยเราก็มีการติดเป็นส่วนของตู้รองเท้านะครับตรงนี้ก็ใส่รองเท้าได้เต็มที่เลยนะครับแล้วเราก็ใช้กระจกเงานะเพื่อที่จะอันนี้เป็นเงาที่เงาธรรมดาแล้วเพื่อที่ส่องดูความเรียบร้อยของตัวเองก่อนออกจากบ้านนะก็พยายามใส่ฟังก์ชันให้มันครบนะฮะแล้วก็อย่างครัวเนี่ยก็เป็นครัวตัว L นะอันนี้ก็ได้ครัวที่ค่อนข้างยาวได้ที่ทำกับข้าวสี่หัวอะไรเงี้ยคือห้องนี้ฟังก์ชันเขาออกมา ผมว่าโครงห้องมันค่อนข้างสวยอยู่แล้วเราก็มาแต่งอีกนิดนึงให้มันสวย เต็มที่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่ก็มีรายละเอียดในการออกแบบที่น่าสนใจนะครับ สำหรับห้องนอน master นะครับห้องนอน master จริงๆก็มี detail การออกแบบที่ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับสิ่งแรกที่ลูกค้าต้องการนะคือลูกค้าอยากจะได้เตียงที่มันเป็น6ฟุตนะครับแต่ว่าด้วยความที่ห้องนี้มันเป็นห้องหัวมุมนะถ้าเพื่อนๆมองเนี่ยจะเห็นว่ามันมีหน้าต่าง2ฝั่งเลยแล้วก็หน้าต่างมันก็จะอยู่ใกล้กันมากมันจะทำให้ถ้าวางเตียงหน้าต่างก็จะล้ำเข้ามาในเตียงอะไรเงี้ยมันมีรายละเอียดที่มันไม่จบใช่ไหมดังนั้นเราก็ต้องใช้งาน built-in เนี่ยมาช่วยนะฮะซึ่งผมก็จะทำกำแพงนะครับอันนี้ก็เป็นกำแพงหัวเตียงนะเป็นกำแพงหัวเตียงเต็มสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับแล้วก็ตัวกำแพงเนี่ยก็มีการใช้ลามิเนตลายหินอ่อนไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ซ่อนไฟนะมันก็เป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวอะไรเงี้ยก็อันนี้เป็น request ของเจ้าของห้องแล้วก็มีการอันนี้ติดวอลเปเปอร์นะแล้วก็เดินคิ้วทองนะครับตัดนิดนึงให้มันดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะก็จะทำให้ผนังเนี่ยมันเป็นผนังที่มารับหัวเตียงอีกทีเนี่ยมันเป็นผนังที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันได้ใช้ฟังก์ชันด้วยนะมันเป็นไฟหัวเตียงไปด้วยนะเนี่ยเปิดไฟได้แล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีไฟ glow ออกมาจากด้านข้างทั้งสองฝั่งนะผมมีซ่อนไฟไว้ด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นไฟเรื่อยๆออกมานะฮะแล้วก็พวกรายละเอียดนะอย่างเช่นพวกโต๊ะหัวเตียงเนี้ยมันมีโต๊ะหัวเตียงใช่ไหมแต่เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราจะชาร์จมือถือชาร์จอะไรยังไงจริงๆแล้วเรามีพวกปลั๊กไฟอะไรอยู่ด้านหลังนะแล้วก็มีสวิตช์ไฟนะอย่างสวิตช์ไฟเนี่ยก็สามารถจะเปิดปิดเป็น2ทางนะเปิดปิดไฟหัวเตียงได้นะเผื่อคนนึงตื่นขึ้นมาก็เปิดไฟแล้วก็เดินไป นู่นเดินไปนี่ได้นะครับก็เป็นรายละเอียดในการออกแบบที่พยายามจะวางฟังก์ชันให้มันใช้ได้ครบสมบูรณ์นะครับ ถัดมานะครับมุมตรงนี้พอเราวางเตียงชิดไปฝั่งนู้นใช่ไหมเราก็เปิดพื้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็วางเป็นโต๊ะแต่งหน้านะครับก็เป็นโต๊ะแต่งหน้าได้แล้วก็มันจะมีช่องเสาอีกแล้วนะครับช่องเสาว้าวเข้าไปเนี่ยเราก็ทำเป็นตู้เก็บของด้านข้างไว้อันนี้จริงๆมีหน้าบานมาปิดด้วยนะแล้วก็แต่งหน้าเนี่ยเราก็จะใส่เป็น LED สีขาวไว้ให้นะเผื่ออยากจะแต่งหน้าเปิดไฟมันก็จะได้เหมือน เหมือน makeup อ่ะเหมือน makeup studio อ่ะส่องแล้วหน้าเราก็ดูสีดูจริงดีนะครับอีกรายละเอียดหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็เป็นหัวเตียงนะหัวเตียงผนังหัวเตียงเนี่ยเราก็ทำแบบเป็นกุ้นขอบให้มันดูจบขึ้นนะซึ่งตัวกุ้นขอบเนี่ยเราก็ทำให้มันหนานิดนึงแล้วก็ซ่อนไฟด้านหลังอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ผนังที่มันขึ้นมาโพลนๆเนี่ยมันดูแบบมันมี detail ในการออกแบบมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างห้องเนี้ยจริงๆแล้วผนังเนี่ยมันก็ซ่อนม่านไว้นะครับก็จะมีม่านที่สามารถจะปิดได้ซึ่งม่านเนี่ยผมก็เลือกเป็นม่าน UV นะม่าน UV เลือกมากับลูกค้านะครับแล้วก็ห้องนี้ก็จะได้กระจกเข้ามุมนะฮะห้องนี้ลูกค้าเขาติดฟิล์มเพิ่มนะดังนั้นห้องมันก็จะไม่ร้อนแล้วก็ลดไอความร้อนลดความสว่างลงนิดหน่อยนะครับก็จะทำให้ห้องมันดูเรียบร้อยดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับแล้วก็ใน detail จริงๆก็จะมีพวกแบบซ่อนไฟในบางรางอะไรเงี้ยนะถ้ามองไปที่บางรางด้านบนเนี่ยผมก็มีซ่อนไฟไว้ด้วยนะครับก็พยายามจะทำให้มันมีไฟ เพิ่มนะครับเพราะพอมันมีไฟเนี่ยห้องมันดูมีมิติขึ้นนะครับในส่วนของแต่งตัวนะครับแต่งตัวเนี่ยเป็นตู้เดิมของโครงการแหละแต่ว่าเวลาตู้เดิมเนี่ยเขาไม่ได้มีให้กระจกเงามานะครับผมก็มีการเพิ่มกระจกเงาไปที่หน้าบานตู้เดิมนะนี่ก็ตัดกระจกเงามาเพิ่มให้มันก็จะทำให้ตู้ที่มันดูแบบเป็นสีชาๆหมดเนี่ยมันกลายเป็นมีกระจกเงาใช้เป็นฟังก์ชันได้ด้วยแล้วก็ทำให้โซนตรงนี้มันดูกว้างขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับห้องน้ำนะห้องน้ำจริงๆแล้วเนี่ยสเปคห้องน้ำตรงนี้ก็กลางๆนะก็เป็นห้องน้ำที่ ฟังก์ชันใช้ได้มีโถสุขภัณฑ์มีอ่างล้างมือมีโซน shower นะครับแล้วก็มีติดพวก นิรภัยมาให้นะครับแต่ว่าส่วนที่ผมเพิ่มให้ลูกค้านะก็จะเป็นพวกตู้เก็บของนะครับที่อยู่ในห้องน้ำนะนี่ก็เพิ่มตู้เก็บของไว้ให้มีอยู่เหนือชักโครกมีอยู่เหนืออ่างล้างมืออะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ซ่อนไฟนะแล้วก็ตู้เก็บของเนี่ยเราก็ทำเป็นกระจกเงาหมดเลยนะมันก็ช่วยทำให้ห้องน้ำเนี่ยมันดูกว้างดูสว่างขึ้นด้วย นะก็ประมาณนี้สำหรับห้องนอน master นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนเล็กกัน สำหรับห้องนอนเล็กนะครับจริงๆก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่มีการคุยกับทาง owner นะครับห้องนอนเล็กเนี่ยด้วยความที่ห้องนี้พื้นที่มันโอเคนะห้องนอนเล็กพื้นที่มันไม่ได้เล็กตาม นะครับแต่ว่าเราต้องจัดวางให้มันดีนะซึ่งเข้ามาถึงเนี่ยตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่โครงการก็ทำให้มาไว้อยู่แล้วนะครับเราก็มุกเดิมนะฮะก็คือเราติดกระจกเงาที่บานกลางนะครับมันก็จะทำให้ใช้เป็นฟังก์ชันได้นะครับแล้วก็ทำให้ห้องมันดูกว้างนะทีนี้โจทย์ภาพใหญ่นะครับก็คือเจ้าของห้องอยากได้เตียง king size ในห้องนอนเล็กนะครับแล้วก็อยากให้มันมีโต๊ะแต่งหน้าด้วยนะครับทีนี้เราจะทำไงนะก็วางเตียง king size ให้นะแต่ว่าเตียง king size ที่วางเนี่ยมันอาจจะต้องชิดกับผนังนิดนึงนะครับมันต้องชิดกับหน้าต่างนิดนึงซึ่งระยะชิดจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เป็นระยะเว้นผ้าม่านแหละก็คืออยู่ประมาณ20เซนนะครับแต่ว่าในความที่เราทำชิดไว้เนี่ย เราก็มี detail นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกต detail เนี่ยก็คือผมจะมีใส่ปลั๊กไฟไว้ให้ มีเปิดปิดไฟทางฝั่งนี้ได้นะ ไฟก็เป็น 2 ทางนะ เปิดปิดได้ ก็คือคนที่นอนฝั่งเนี้ยจะชาร์จมือถือก็เอามือถือเสียบแล้วก็วางกับพื้นไว้ได้อย่างเงี้ยมันก็คือยังไงก็ตามเราใช้พื้นที่ให้มันเต็มที่ใช่ไหมแต่เราก็ใส่ฟังก์ชันให้มันใช้งานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ผนังหัวเตียงนะ อย่างห้องนี้ก็เป็นแนว Classic นะครับ ก็แนวลูกฟักเหมือนกันนะ เป็นสีพ่นลูกฟักแต่อาจจะเป็นสีออกครีมนิดนึงนะครับ แล้วก็มีการกุ้นสีทองนะ แล้วก็มีการเล่นลายหินอ่อนนะ อันนี้ก็เป็นลายลามิเนตลายหินอ่อนนะครับ ก็ทำให้มันดูแบบมี mix material นะ แล้วก็มีโคมไฟนะ อย่างโคมไฟนี่ก็ไปสั่งให้ลูกค้ามาก็สวยดี ก็เลือกโคมไฟให้มันดูกิ้งกิ้งนะครับ มีแก้ว มี texture สวยดีนะ ถัดมานะครับที่บอกว่าลูกค้าเขาอยากได้ฟังก์ชันให้มันครบนะครับ ห้องนี้ก็ต้องสามารถมีโต๊ะแต่งหน้าด้วยนะ ซึ่งโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยเราก็ทำเป็นโต๊ะที่มีลิ้นชักนะครับ ตรงส่วนนี้มันอยู่ติดกับเตียงนะ เราก็ทำเป็นมุมโค้งไว้ให้อย่างน้อย ตื่นมามันไม่ชนมันอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกปลอดภัยไม่ได้อยู่กับมุมแหลมๆใช่ไหมแล้วก็นี่เราก็ใส่ไฟ2ทางไว้ให้นะตะกี้คนนอนฝั่งนู้นก็มีสวิตช์เปิดปิดได้ คนนอนฝั่งนี้ก็มีสวิตช์เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยเราก็ไม่ลืมที่จะใส่ เป็น LED 2 ฝั่งไว้ให้นะ ซึ่ง LED 2 ฝั่งเนี่ยมันก็เป็นแสงขาวนะ ก็ช่วยทำให้การแต่งหน้าดูเรียวขึ้นนะครับ แล้วก็ตู้นี้เรายังสามารถเปิดออกมาได้ ก็ใส่ลิปสติกใส่เครื่องสำอางใส่น้ำหอมเอาไว้ในช่องนี้ได้นะ ก็ใส่ให้ฟังก์ชันมันครบ สังเกตว่าถึงแม้มันจะไม่มีโต๊ะข้างเตียง แต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็เป็นฟังก์ชันของโต๊ะข้างเตียง มีสวิตช์ครบ มีปลั๊กไฟครบ มี USB มีที่เก็บของอะไรเงี้ย ก็พยายามใส่ให้การใช้งานมันดู full function ขึ้นนะครับ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำที่เป็นประตู Jack and Jill นะ ก็คือเข้าออกได้ 2 ทางจาก living room หรือจากตรงห้องนอนเล็กนะ ซึ่งห้องนอนเล็กเนี่ย อันนี้เราก็แต่งคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือผมมีการเพิ่มในส่วนของตู้เก็บของให้นะครับ ซึ่งตู้เก็บของเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม นี่ชั้นเก็บของใหญ่มากนะครับ มีแบบเก็บพวก กระดาษทิชชู่ เก็บพวกอะไรได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็อย่าง ตรงนี้ก็จะมีเก็บแปรงสีฟัน เก็บยาสีฟันอะไรได้อีกนะ ก็ใส่ฟังก์ชันให้มันเยอะ แล้วก็เรามีการใส่กระจกเงาเนี่ยมันทำให้ห้องมันดูกว้างและเรามีการซ่อน LED ด้านล่างด้วยนะครับ มันก็ทำให้ทั้งห้องมันดู glow นะ มันจะทำให้ ห้องน้ำมันดูพรีเมียมขึ้นนะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอก ครับ นั่นก็คือทั้งหมดของห้องแบบ two bedroom นะครับที่ IDEO จุฬาสามย่านนะ ก็ต้องบอกว่าห้องนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่ ผมทำแล้วผมค่อนข้างชอบนะ ด้วยความที่สไตล์ของห้องเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผนังลูกฟักนะ แต่ว่ามีตกแต่งด้วยโคมไฟสีทองหน่อย หรือว่าพวกผนังทีวีใช้หินอ่อนอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแนว palette สีที่ผมทำแล้วผมชอบ ผมทำแล้วผมรู้สึกว่ามันสวยดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจก็คือ ผมว่า layout ห้องมันดูลงตัวมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น ตั้งแต่ผมเพิ่มตู้รองเท้าได้ ผมวางโซฟาตัวใหญ่ๆ ผมวางโต๊ะกินข้าวได้ 5 ที่นั่ง ห้องนอนทั้ง 2 ห้อง ผมวางเตียง king size ได้ทั้ง 2 ห้องอะไรเงี้ย มันทำให้ฟังก์ชันมันลงตัวด้วยนะครับ แล้วก็ใน layout เนี้ยผมเข้าใจว่าพื้นที่น่าจะ 60 กว่าตารางเมตรมั้ง พื้นที่มันไม่ได้ใหญ่แบบ 70-80 ตารางเมตร แต่ว่ามันอัดฟังก์ชันได้ค่อนข้างแน่น ได้ค่อนข้างครบดีนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะมาเน้นย้ำตอนสรุปนะ ก็คือ trick เล็กๆ น้อยๆที่เราใส่เข้าไปเพื่อทำให้ห้องมันดูพรีเมียมขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอย่างชั้นโชว์ของอย่างเงี้ย มีซ่อนไฟเงี้ย มันก็เป็นการลบมุมลบหลืบเสาใช่ไหม หรือว่าบางรางม่านที่เราใส่เข้าไปแล้วเรามีการซ่อน LED เนี่ย มันก็ทำให้ห้องที่มันดูธรรมดา มันดูพรีเมียมขึ้น หรือว่าอย่างตามพวกห้องน้ำอย่างเงี้ย ที่เราใส่เป็นตู้เก็บของแล้วเราก็เป็นกระจกเงาแล้วเราก็ซ่อนไฟมันก็ทำให้ห้องน้ำมันดูสวยขึ้น หรือว่าอย่างผนังหัวเตียงเองก็ตามนะฮะที่เราต้องทำขึ้นมาใหม่ทั้งแผงเลย แล้วก็ทำเป็นพระจันทร์เสี้ยวเป็นอะไรเงี้ยมันก็เป็น detail ที่ใส่เข้ามาในห้องนะครับ มันเป็นการเพิ่มเติมให้ห้องมันดูสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็ดูสวยขึ้นนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆคงประทับใจกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Why I Buy This Condo ด้วยละกันนะฮะ วันนี้ประมาณนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวทุกๆอาทิตย์จะพยายามเอาผลงานห้องใหม่ๆ มาให้ดูกันนะครับ โอเค ไปก่อน สวัสดีครับ